ใบเฟิร์นโดนทำนายเรื่องเนื้อคู่ทำเอาร้องว้าว ใบเฟิร์นโดนทำนายเรื่องเนื้อคู่ทำเอาร้องว้าว หลังจากโดนนายณภัทรขายขนมจีบแบบรัวๆทำเอาเขินทั้งแฟนคลับและเจ้าตัว และก่อนหน้านี้สาวใบเฟิร์นได้โดนทักเรื่องหัวใจไว้แบบนี้ เรื่องความรักทักแรงจนเจ้าตัวเอามือป้องปาก ว้าวไปเลย ว่า จากโงเห้งมีโอกาสหรือมีเกณฑ์จะมีแฟน หรือความรักแน่ๆภายใน2 ปีนี้ เป็นหนุ่มนักธุรกิจและเป็นคนต่างชาติ มีแนวโน้มเจอคนที่ดี เพราะว่าเป็นคนมีคู่และอย่าน้อยให้รอก่อน ทำให้ผู้สื่อข่าวบันเทิงคุณภาคพรพวิทย์รีบไปหาตัวถามความรู้สึกทันที แบบที่แรกที่เดียว เลยว่าสินแสทักแบบนี้รู้สึกยังไง มีวี่แววไหม ก่อนที่จะตอบใบเฟิร์นอึ้งไปพักหนึ่งแล้วยิ้ม ก่อนจะบอกว่า ฉันไม่เชื่อเธอหรอกจริงหรอ ดีใจตกใจจนเอามือปิดปากเมื่อได้ยินคำทำนาย และบอกต่อว่า ไม่มีใครเข้ามาเลย ไม่มีนะ ผู้จัดการอยากให้มีแฟนจะตาย แต่ไม่มีเลยสักคนที่เข้ามาตอนนี้ แต่อนาคตก็ต้องรอดูกันต่อไป ว่าจะยอมใจอ่อนกับใครหรือเปล่า ฮั่นแน่แล้วตอนนี้ใจอ่อนหรือยังจ้าสาวใบเฟิร์น